เรียนท่านคณะกรรมการผู้ประเมินเพื่อขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาววาสนาศรีประทุม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนโฆสิตสโมสร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานคร รับผิดชอบการสอนในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ วันนี้ดิฉันขอนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ค่ะ ก่อนอื่นขอกล่าวถึงบริบทของโรงเรียนก่อนนะคะ โรงเรียนโฆสิตสโมสรเป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 651 คน ซึ่งมีการจัดการเรียนการสอนแบบเรียนร่วมนะคะ เพราะว่าในหนึ่งห้องเรียนนะคะ มีนักเรียนที่เรียนรู้ได้ตามปกติ นักเรียนที่บกพร่องทางการเรียนรู้ แล้วก็นักเรียนที่บกพร่องทางด้านอารมณ์และก็พฤติกรรม การจัดการเรียนการสอนรวมถึงการวัดแล้วก็ประเมินผลจึงต้องมีความยืดหยุ่น เพื่อให้เหมาะกับบริบทของนักเรียนค่ะ สภาพปัญหาจากการจัดการเรียนการสอน และผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติในปีการศึกษาที่ผ่านมานะคะ พบว่าสาระที่ 2 การวัดและเรขาคณิต มีค่าเฉลี่ยของโรงเรียนต่ำกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศค่ะ และก็จากการร่วมพูดคุย PLC กับเพื่อนครูในกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ด้วยกันนะคะ ที่ส่งต่อนักเรียนขึ้นมาในระดับชั้นที่สูงขึ้น ก็ได้ทราบปัญหาของนักเรียนค่ะว่านักเรียนขาดทักษะพื้นฐานทางด้านการคิดคำนวณนะคะ มีความยากลำบากในการคิดที่มีความซับซ้อน หรือว่ามีการคำนวณมากกว่า 1 ขั้นตอน นักเรียนยังไม่สามารถหาคำตอบได้อย่างถูกต้องนะคะ แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นคือนักเรียนขาดทักษะการมองภาพเชิงมิติสัมพันธ์ ซึ่งไม่สามารถจินตนาการหรือว่าอธิบายได้ว่าวัตถุ3มิติเนี่ยด้านไหนเป็นด้านกว้างด้านยาวหรือว่าด้านสูง ส่งผลให้เกิดความคลาดเคลื่อนในการคำนวณ ยังขาดการคิดวิเคราะห์มักท่องจำอย่างเดียวนะคะท่องจำแต่ว่าไม่สามารถอธิบายที่มาที่ไปได้นะคะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งชั้นประถมศึกษาปีที่ 6อะค่ะ มีการใช้สูตรในการคำนวณค่อนข้างมาก อันนั้นเด็กๆก็ยังขาดความเข้าใจว่าสูตรนี้มาได้อย่างไรนะคะ แล้วก็นักเรียนก็ยังขาดทักษะการสื่อสารทางคณิตศาสตร์ ไม่มีความมั่นใจในการสื่อสาร รวมถึงอธิบายความคิดของตัวเองให้กับคนอื่นได้รับรู้ เพียงเพราะว่านักเรียนเขากลัวคำตอบที่เขาได้มานะไม่ถูกต้อง ดิฉันนะคะจึงได้ริเริ่มและพัฒนาการเรียนรู้ จัดกิจกรรมให้ไปสู่การคิดเป็นทำเป็นและอธิบายได้ โดยใช้กระบวนการ Active Learning ค่ะ ตามรูปแบบ GPAT 5 Step มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนเรื่องการหาปริมาตรของรูปเรขาคณิต3มิติที่ประกอบด้วยทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เพื่อพัฒนาการเข้าใจในเชิงลึกค่ะ ให้นักเรียนอธิบายที่มา แล้วก็ความสัมพันธ์ ของมิติทั้งด้านกว้าง ด้านยาว แล้วก็ด้านสูง ส่งเสริมทักษะทางคณิตศาสตร์นะคะ โดยให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านกระบวนการดังนี้ค่ะ กระบวนการขั้นที่1ค่ะ ขั้นสังเกต แล้วก็รวบรวมข้อมูล โดยเริ่มต้นการสอนในเรื่องนี้นะคะ ดิฉันให้นักเรียนได้ ต่อทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากจากบล็อกไม้ค่ะ เป็นชั่วโมงที่ผ่านมาก่อนหน้าที่จะบันทึกคลิปวิดีโอการสอนนะคะ เพื่อเป็นการค้นพบความกว้าง ความยาว ความสูง แล้วก็ปริมาตรของรูปทรงที่นักเรียนได้สร้างขึ้นมา และนำไปสู่การหาปริมาตรโดยการใช้สูตรแทนการบอกนักเรียนโดยตรงค่ะว่า ปริมาตรหาได้จากความกว้างคูณความยาวคูณความสูงค่ะ เด็กๆก็สามารถคิดค้นได้ด้วยตัวเองนะคะ ขั้นที่2ค่ะ ขั้นคิดวิเคราะห์แล้วก็สรุปความรู้ จากที่นักเรียนได้ลงมือปฏิบัตินะคะ จับต้องแล้วก็มองเห็น นักเรียนก็สามารถนำสูตรที่ตัวเองคิดค้นจากชั่วโมงที่ผ่านมานะคะนำมาต่อยอดวิเคราะห์รูปเรขาคณิต3มิติ ในลักษณะต่างๆ สามารถแบ่งรูปเรขาคณิต3มิติเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เพื่อนำไปคำนวณหาปริมาตรได้ค่ะ ขั้นที่3นะคะ ขั้นปฏิบัติ นักเรียนได้เรียนรู้ผ่าน ภารกิจที่ได้รับมอบหมายนะคะ คือการเป็นสถาปนิกตัวน้อยออกแบบบ้านนะคะ จากที่สถานการณ์ที่ดิฉันเป็นเพียงผู้สร้างสถานการณ์ แล้วนักเรียนก็นำไปออกแบบคิดค้น แล้วก็หาปริมาตรด้วยตัวเองนะคะ วัดความกว้าง วัดความยาว แล้วก็วัดความสูง แล้วก็รวมถึงปริมาตรทั้งหมดได้ค่ะ ขั้นที่4นะคะ คือ การสื่อสารและนำเสนอ นักเรียนก็แสดงความคิดสร้างสรรค์ของตัวเอง จินตนาการที่นักเรียนได้ออกมาออกแบบบ้านให้กับ ภารกิจนะคะ แล้วก็นำเสนอแนวคิด แล้วก็อธิบายวิธีคิดหน้าชั้นเรียน แลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวคิดกับเพื่อนๆนะคะ นักเรียนก็สามารถทำได้ค่ะ และขั้นที่5ค่ะ ขั้นประเมิน แล้วก็สร้างคุณค่า นักเรียนนะคะ ได้สะท้อนการเรียนรู้ของตัวเอง ผ่านการประเมิน ได้รู้จุดแข็ง ได้รู้จุดด้อยของตัว แล้วก็ทำให้นักเรียนนะคะ มีการพัฒนาตนเอง ผลที่เกิดกับนักเรียนนะคะ หลังจากที่จัดการเรียนการสอนแบบ GPAT 5 Step นะคะ เด็กๆเขาก็สามารถคำนวณหาปริมาตรที่มากกว่า 1 รูปได้ถูกต้องนะคะ มีความคิดเชิงลึกมากขึ้น และสามารถอธิบายลำดับขั้นตอน ลำดับขั้นที่ 1 2 3 4 เพื่อจะนำไปสู่การหาปริมาตรทั้งหมดได้ค่ะ สะท้อนออกมาในรูปแบบของใบงานที่นักเรียนได้นำกลับไปต่อยอดทำที่บ้านนะคะ แล้วก็มีความคิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ แล้วก็แก้ปัญหาสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าได้ แล้วนักเรียนก็มีความกล้าแสดงออก มีทักษะการสื่อสารที่ดีขึ้น ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้นะคะ แล้วก็เห็นความสำคัญของคณิตศาสตร์ที่นำไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ จากสภาพปัญหา และ การริเริ่มพัฒนานำกระบวนการ GPAS 5 Step มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ดิฉันก็หวังว่าการที่นักเรียนได้คิดได้พูดได้ลงมือปฏิบัติ จะทำให้นักเรียนมีความรู้ที่ยั่งยืน และสามารถนำไปต่อยอดในการเรียนการสอนใน เรื่องต่างๆ หรือว่าในกระบวนการเรียนอื่นๆได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันก็ขอขอบคุณสำหรับคณะกรรมการที่รับฟังสภาพปัญหาค่ะ ขอบคุณค่ะ